เอาละครับ ขออนุญาตนะครับผม สำหรับ MUSK Token เนี่ย ผม ใส่ของคุณโพดลนะครับผม บอกเสมอนะว่าการที่ผมแนะว่า บอกเล่าเนี่ย เพราะว่าอยากจะให้ดูตัวอย่างของเหรียญไว้นะครับ เพื่อป้องกันการเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะครับ ตัวเหรียญนี้มันล็อกจนถึงมกรานะ ซึ่งผมมองว่ามีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปนะ แต่เมื่อคุณโพดลอยากจะทราบว่าวิธีการซื้อยังไงนะครับ ผมก็ลองเข้ามาดูนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการเงินแต่อย่างใดนะครับ ผมแต่เป็นวิธีการที่ทำให้คุณโพดลดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะทำทีละขั้นตอนเลยนะ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาใช่ไหมครับผมกด Connect เข้าไปในกระเป๋าของเรากระเป๋าสามารถเลือกได้หลายกระเป๋านะครับผมแล้วแต่คุณโพดลเลยนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ดูในกระเป๋าของเรานะกระเป๋าของเรามี BUSD ไหม ยังไม่มี เดี๋ยวนะ เหตุใดยังไม่มา พยายามดูก่อนนะครับผมถ้า BUSD ของเรายังไม่เข้าเนี่ย ก็ชั่งใจไว้เสมอนะครับ ผมว่าน่าจะมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเราโอนไปแล้วนะครับผม BUSD ก็จะหายไปจากกระเป๋าเรานะครับผม แล้วก็จะมาเข้าสู่กระเป๋านี้ ซึ่งเข้าหรือเปล่าเราต้องมาดูอีกทีนะครับ ยังไม่เข้า Holy shit หายไปไหนหรือเปล่า ได้แต่รอนะครับผม คือถ้าเราพิมพ์ BUSD ไปนะ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด withdraw นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือก address ของเรานะครับ ผมที่เราโอนไป copy แล้วนี่หว่าทำไมไม่ถึงปะ นั่นน่ะสิ อาจจะต้องใช้เวลานะครับผม BUSD ดีอย่างนะครับ ผมโอนขั้นต่ำ10 BUSD นะแล้วก็เสียไม่แทบจะไม่เสียค่าฟรีนะครับ ผมในเครือข่ายเดียวกัน หรือว่าในส่วนของใกล้ๆกันนะครับ อาจจะไม่มีในตัวเดี๋ยวนะขอดูกันนะครับ BUSD BSC 20 address จำเป็นต้องเข้าไปหาเหมือนกันนะครับผมบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอตรงส่วนที่มันเป็น BUSD ของเรานะครับ ตัว contact ถ้าเราโอนไปไม่มีเหรียญของเราอยู่ในตัวนั้นเราก็พยายามหาดูก่อนนะครับนี่ BUSD เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ BUSD นี่มันคืออะไรฟะ เข้าแล้วนะครับ บางครั้งการโอนเหรียญ BUSD อาจจะมีปัญหาบกพร่องบางส่วนนะครับ ผมพยายาม checklist ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีแบบมันมีปัญหาจริงๆนะ อย่างตัวนี้มันไม่เข้ามา แต่มันเช็คออกมาแล้วว่าเข้าไปแล้วนะครับผม แสดงว่า BUSD ที่เราโอนไปเป็น BUSD คนละสายงานกันนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ บางทีแบบหลายคนไม่ทราบนะว่าเอ้ย ตัว transaction ของ BUSD มันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมพยายามหาให้มันตรงกันนะ ถ้าคุณเลือกตัว ERC token นะครับผมมันก็จะเป็น ERC token นะ มันจะไม่ตรงกันนะครับ ไม่ต้องรีบครับในการโอนนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเรารีบจนเกินไปเราก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ หาไม่เจอว่า BUSD หายไปไหน Add token อีกมาแล้วนะครับผม อันนี้ตัวไอ้นี่นะคนละตัวกันนะ หลายคนอาจจะงงนะครับผมไอ้ตัวนี้จะเป็นของERC นะครับ อันนี้ต้องเป็นของ BUSD BSC Scan 20 นะครับผมสำหรับเข้ามาปุ๊บนะ คุณก็สามารถที่จะกดซื้อได้นะครับ เรามีเท่าไหร่นะกดเข้าไปได้ครับ แล้วกด Approve ครับ ตรงนี้นะApprove เนี่ยตรงนี้เราจะต้องเสีย ค่าบริการก่อนนะครับ เป็น BNB นะครับผมเงินทุนไม่พอก็ต้องไปเติม BNB เข้าไปนะครับ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าบางคนแบบเราไม่ทราบนะครับว่าเอ้ยทำไมเราซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง Approve เข้าไปก่อนนะครับ ฮะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไป Approve ในนั้นก่อน Approve Approve ค่าแก๊ส Approve มันน่าจะไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่โอนนะ ระหว่างบัญชีนะครับ ก็กดรอสักแป๊บหนึ่งครับผมในการโอนไปนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับ รอแป๊บหนึ่ง ครั้งนะครับผมให้ออกทุกครั้งนะ เพราะว่า Connect Site เนี่ยสำคัญนะครับ บางทีไม่ได้ออกนะครับ อันตรายนะ รอสักแป๊บนะครับผม ขั้นตอนอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เร่งเวลาเลยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะสดนะ ถ้างงขั้นตอนไหนบอกได้นะครับผมเพราะว่าคุณภูวดลเป็นเขาบอกว่าเป็นมือใหม่นะครับผมก็เลย อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ แน่นอนที่สุดว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อเหรียญซิ่งนะผมบอกเสมอนะครับผมเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะสำหรับใครที่แบบเข้าไปแล้วเอาไปดูเหรียญซิ่งอย่างนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงของมันเองอยู่นะครับ ไม่อยากจะให้แบบ เนี่ยอย่างตัว ไอตัว Scam Advisor นะก็ดูว่า MUSK SWAP.io เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆนะครับ และความเสี่ยงของมันก็เป็นความเสี่ยงในด้านเว็บไซต์ที่เขาปกปิดตัวตนนะแล้วก็ตัวเว็บไซต์เนี่ยมีไม่การลงทะเบียนมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ Alexa บอกว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะ5 เดือนเองนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าเราอยากจะให้ทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังไว้นะครับผมในการซื้อขายอะไรก็ตามนะเพราะว่าความเสี่ยงของคุณอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะครับ ตอนแรกตอนเย็นว่าจะซื้อไอตัวรถนะครับผมก็ปล่อยไว้ก่อนดีกว่าค่อยซื้ออีกทีนะครับไม่รีบนะ ผู้ติดตามเยอะก็จริงนะครับผมแต่บอทก็เยอะเหมือนกันนะครับระมัดระวังไว้ด้วยนะผมไม่อยากให้ทุกคนแบบเสียรู้หมดตัวกันแบบง่ายๆนะครับผม อันนั้นไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการลงทุนนะถ้าแบบคุณ ลงทุนไปแล้วคุณแบบไม่ได้อะไรกลับคืนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะผมว่า ไม่ work เอาจริง รอสักแป๊บนะครับผมสำหรับการโอนย้ายถ่ายเทจากกระเป๋าหนึ่งไปกระเป๋าหนึ่งจำเป็นต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ว้าวเหรียญ Dream เหรียญ Dream อะไรที่มันรกๆก็บังไปได้นะครับผม คือบางทีมันก็รกเกินนะผมว่า FTB ไม่ได้เก็บเลย เก็บปิดไว้ก่อน กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่โชว์ได้นะครับผมสำหรับผมผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกระเป๋าใบนี้นะ ก็เลยไม่ค่อยอะไรมากมาย แต่แน่นอนที่สุดครับบางกระเป๋าก็ไม่ควรจะโชว์ให้ดูนะครับอันนี้ต้องขอความเข้าใจด้วยนะ บางทีแบบหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ไม่โชว์กระเป๋า ที่เป็นกระเป๋าหลักให้ดู ไม่สามารถโชว์ได้นะครับผมเพราะว่า ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แค่โชว์อันนี้ก็เสี่ยงพอสมควรนะมีคน ตะบี้ตะบันแฮกกันจังเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผมสบายๆอยู่แล้วนะครับ รอการส่งเล็กน้อยนะครับกว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานิดนึง สำหรับใครที่เข้าใจแล้วนะครับคงไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปกด Approve นะครับผมแล้วก็ BNB ที่มีนะครับผมประมาณ 0.18 ก็จะเท่ากับประมาณ3 บาทนะครับผมก็เตรียมไว้นะครับแล้วก็กดเสร็จปุ๊บก็สามารถซื้อได้นะครับผมตามยอดของเรานะโดยมี BNB เป็นตัวค้ำประกันด้วยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละครับผม3 บาทนี่แหละครับโดยประมาณนะครับ IBO สามารถซื้อได้จนถึง 17 ธันวานี้นะครับผมอยากจะย้ำเตือนทุกคนนะว่าอันนี้ไม่ใช่ ขั้นตอนที่ผมอยากจะให้ทุกคนเสี่ยงนะเพราะว่า เหรียญทุกเหรียญมันมีความเสี่ยงของมันสูงนะครับผมและเหรียญตัวนี้ก็ มีความเสี่ยงเสมอนะในตัว อ้างอิงของเหรียญเนี่ยที่อยู่ในตัวเว็บไซต์ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมแล้วก็ ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้พัฒนาไม่บอกถึงคุณลักษณะของตัวเองนะครับผมการที่เขาไม่บอกไม่โชว์หน้าเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะก็ระมัดระวังไว้ด้วยครับผมอยากจะให้ทุกคนแบบ อยากให้ทุกคนมีกำไรแหละแต่ไม่อยากให้ทุกคนเสี่ยงขนาดที่ว่า โดนโกงหรือว่าโดนลักพูออกไปนะครับผม แน่นอนที่สุดคนที่เข้าไปซื้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแหละแล้วก็เงินที่เข้าไปซื้อเนี่ยก็เขาก็จะหมุนภายใน รูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับผม เราไม่แน่ใจนะว่ามีโอกาสไหมแค่ไหนนะครับผมที่จะเกิดการลักพูนะครับผมแต่ เรามองถึงความเป็นไปได้นะที่เกิดขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ BNB ไม่มาว่ะ โดยคร่าวๆนะครับผมมันน่าจะพอจะให้เข้าใจอยู่บ้างนะครับคือเราต้องเติม BNB เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดซื้อนะแค่นั้นเองครับผมถ้างงยังไงก็มาบอกกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพอดีว่าคลิปนี้น่าจะรอนานกว่าที่คิดนะครับขอบคุณมากนะครับผมถ้างงส่วนไหน ช่วยรบกวนพิมพ์มาบอกด้วยนะครับผมเพราะว่าบางที อาจจะไม่ทราบในขั้นตอนไหนที่งงนะครับผมหรือทำไม่ได้นะบอกกันได้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับBinance ของเราจำเป็นต้องมีเงินนะครับไว้อยู่สักหน่อยนะกด ซื้อในนี้ไม่ได้นะครับผมก็ต้อง Copy บัญชีนะแล้วก็ไปวางใน BNB ของเรานะครับผมหรือจะใช้ Trust Wallet โอนก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีนะครับ ก็ว่ากันไปแล้วก็กด Approve ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด Buy Must ทั่วไปปกติครับเหรียญก็จะเข้ามาสู่ในตัวของกระเป๋าของเรานะครับทุกครั้งนะครับผมกด Log out เสมอนะครับแล้วก็ไม่ลืมนะครับผมที่จะทำเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการ ที่จะ ออกจากไซต์นะครับผมเสมอนะ ความเสี่ยงที่เราไม่ออกจากไซต์นี่มันค่อนข้างอันตรายนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ผมไม่ได้กดซื้อให้ดูขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวเหรียญตัวนี้ผมไม่กะเก็บไว้นะครับถึงมันจะขึ้นหรือลงผมก็ไม่ได้นี่เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับอันนี้ทำขั้นตอนให้ดูเฉยๆนะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับกดถูกใจกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียเวลาในการรอเหรียญค่อนข้างนานสักนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ